ญาติโยมทั้งหลาย ใครที่อยากมีความร่ำรวยมีเงินทองเหลือใช้ มันก็จะต้องขึ้นอยู่กับบุญเรา ถ้าเราทำบุญไว้มาก เคยทำไว้ก่อนสั่งสมไว้ เกิดมาชาตินี้ เราก็ไม่ตกงาน หรืองานหนักงานเบาเราก็เอา คนที่เขามีความร่ำรวยเขาไม่ต้องทำอะไรมากก็มีตังค์ แต่เราบุญน้อยเนี่ยก็จะต้องเหนื่อยหน่อย แต่ก็ได้ตังค์ แต่อย่าไปอยู่เฉยๆ ถ้าอยู่เฉยๆเนี่ยเหมือนกับคนที่ไม่เคลื่อนไหว มันก็ไม่สามารถจะมีทรัพย์ อยากได้นู่นอยากได้นี่แต่ไม่ทำงาน ชีวิตเราก็เหมือนกับเป็นหมัน ฉะนั้นสิ่งที่จะทำให้เกิดทรัพย์ก็คือฉันทะ เรียกว่าขยันทำงาน เมื่อทำงานแล้วไม่ว่าจะเป็นได้มากได้น้อยก็เก็บหอมรอมริบเอาไว้ ไม่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือย หรือมีตังค์แล้วก็ต้องรู้จักจับจ่ายใช้สอย ไม่ใช่มีมากแต่ไม่รู้จักจ่ายก็ไม่ถูกหลัก หรือมีน้อยไปใช้มากก็ไม่ถูกหลัก เมื่อทำงานมีเงินแล้ว ก็จะต้องรู้จักจับจ่ายใช้สอยนะ ทำได้ไม่รู้จักเก็บมันก็จน เมื่อได้แล้วก็จะต้องรู้จักใส่ใจต่อทรัพย์ ใส่ใจต่องาน ดูแลตัวเอง ดูแลพ่อแม่ญาติพี่น้องครอบครัวข้าทาสบริวารให้เป็นสุข ดูแลเพื่อนฝูงที่รู้จักกับเราที่อาศัยของเราให้เป็นสุข แล้วก็ต้องเตรียมไว้เวลาเจ็บเวลาป่วย เตรียมเอาไว้ไปเที่ยว เตรียมไปทำบุญ นี่เรียกว่าต้องรู้จักใช้จ่ายทรัพย์ ฉะนั้นเงินทองเป็นสิ่งที่หามาได้ยากไม่ใช่ง่าย ฉะนั้นมันมียากและเวลาหมดมันหมดง่าย ถ้าเราใช้จ่ายตามอำเภอใจตามความยากของเราแล้วก็เท่าไหร่ก็ไม่พอ มีเป็นแสนเป็นล้านก็ไม่พอ ถ้าเรารู้จักประหยัดรู้ว่าเงินทองหายาก เราก็จะต้องซื้อ ต้องใช้ต้องจ่ายแต่ที่มันจำเป็น เราจะไปเอาอย่างคนอื่นที่เขามีความร่ำรวย มีบุญมากๆไม่ได้ ฉะนั้นการใช้จ่ายทรัพย์ก็ต้องดูความจำเป็นของเรา แล้วก็ต้องดูว่าอนาคตเราต้องใช้จ่ายอะไร อย่าเป็นแบบหาเช้ากินค่ำ หาเช้ากินค่ำหมายถึงว่าได้เท่าไหร่ก็ใช้หมด พรุ่งนี้วันมะรืนนี้ไม่ได้เตรียมไว้ เราก็อดอยาก เราก็หน้าแห้งต่อไป ฉะนั้นมีน้อยไม่ว่าจะต้องมีความสันโดษใช้จ่ายอย่างระมัดระวัง เราก็ไม่เดือดร้อน อย่าเพิ่งไปทะเยอทะยานตามคนมีบุญเขาไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นรถลา สิ่งอำนวยความสะดวกเสื้อผ้าอาภรณ์ ต้องใช้ตามฐานะของเรา เรียกว่าไม่ให้มีความเดือดร้อน แล้วก็ไม่ให้น้อยหน้าใคร ชีวิตเราก็จะมีความสุข ฉะนั้นเราเป็นมนุษย์ก็เราก็ต้องรู้จักเป็นผู้ที่ รู้จักจับจ่ายใช้สอยรู้จักสิ่งที่เป็นประโยชน์ไม่ใช่ประโยชน์ บางทีมีเงินมากแต่เราไปประพฤติผิดไปเห็นผิดก็ทำให้เรา ติดคุกติดตารางได้ เรามีน้อยเรามีความสันโดษเรารู้จักใช้รู้จักจ่าย ใช้แต่สิ่งที่มันจำเป็น ชีวิตเราก็มีความสุขถึงแม้ว่าจะมีเงินน้อยแต่เราก็มีความสุขมีความสบายใจ มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่จิตใจเราก็ไม่หม่นหมองได้เจริญพร
สระเองออิงนอเงินมีอำนาจเหลือเกินเงินเอ่ยเงินตรา มีเงินใช้แสนสบายอุราเกิดมาปรารถนากันแต่เงิน อยู่กระท่อมหรือตึกงามในประเทศเขตสยามหรือว่าจีนขาวลาวพม่า เป็นข้าหลวงหรือปวงประชาหนุ่มหรือแก่ชราต่างไปหากันแต่เงิน หมู่ลิเกร่อนเร่แสดงเล่นกายกรรมปลาแปลงหรือว่าแสดงจำอวด เป็นทหารหรือเป็นตำรวจเป็นหมอบีบหมอนวดนักดื่มนักดวดยังต้องการเงิน สาระเองออิงนอเงินมีอำนาจเหลือเกินเงินเอ่ยเงินตรา มีเงินใช้แสนสบายอุราเกิดมาปรารถนากันแต่เงิน เป็นนักมวยแม่เต้นกาเป็นนักเรียนนักศึกษาหรือว่าชาวนาชาวไร่ เป็นแมงดาถ้ามีปีกนั้นไม่เท่าไรแต่สองขาเดินได้ตัวนั้นแหละชอบไทยเงิน